วัยรุ่นเขาติดเพื่อนเนี่ย ความรู้สึกว่าเขาต้องการอยู่เป็นกลุ่มต้องการการยอมรับของเพื่อนเวลาในกลุ่มเขาทำอะไรกันเขาก็อยากทำเหมือนเพื่อนๆเพราะว่าเขาต้องการการยอมรับทำกิจกรรมที่เรามองแล้วเนี่ยไม่เป็นปัญหามันก็โอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีปัญหาขึ้นมานะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่าเราจะต้องเห็นให้ทันนะคะแล้วก็ช่วยเหลือเขาให้ทันนะคะพอเวลาเขาคบเพื่อนเนี่ยเขาจะคบแบบลักษณะที่สนใจในสิ่งเดียวกันนะคะสมมติว่า ลูกๆของเรานี่เขาชอบเรื่องรถเพื่อนเขาก็อาจจะชอบเรื่องรถแล้วก็อาจจะไปแบบไปเล่นรถหรืออาจจะปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ความสนใจถ้าชอบศิลปะก็มักจะชอบศิลปะเหมือนกันนะคะแล้วส่วนใหญ่พอเข้าสู่วัยนี้เนี่ยเขามักจะเชื่อเพื่อนมากกว่าพ่อแม่นะคะ แล้วก็อยากจะทำอะไรด้วยตนเองนะคะงั้นพ่อแม่จะต้องเข้าใจแล้วทันทีที่เรารับรู้ว่าลูกเราเป็นวัยรุ่นแล้วเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยพ่อแม่จะต้องปรับตัวให้ทันอย่างเร่งด่วนนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเราปรับไม่ทันเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าใจลูกเราได้เร็วเขาเริ่มจะเปลี่ยนไปเขาต้องการตัดสินใจอะไรด้วยตนเองงั้นพ่อแม่จะต้องให้โอกาสในการตัดสินใจด้วยตัวเองของเขานะคะแต่ไม่ควรที่จะห่วงใยเขาเกินพอดีนะทำให้เขาตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาไม่โตอะค่ะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราห่วงใยเขามากเกินไปเนี่ยวัยรุ่นมักจะหนี ออกจากเราไปแล้วก็วิ่งไปหาเพื่อนถามว่าเขายังรักพ่อแม่ไหมรักค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาอึดอัดเขาก็ไม่อยากที่จะอยู่ใกล้กับเราเท่าไหร่นะคะการที่พ่อแม่พยายามกีดกันไม่ให้คบเพื่อนอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะมันจะเกิดปัญหารุนแรงได้งั้นเราจะต้องเลือกวิธี ทำความเข้าใจกับลูกหาวิธีการปฏิบัติเหมาะสมกับเพื่อนของเขานะคะการที่เราวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนของเขาให้เขาฟังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ลูกเขารับไม่ได้เมื่อไหร่ที่เราทำอย่างนั้นเนี่ยลูกเขาก็จะถอยห่างเราออกไปนะคะบางทีก็หนีไปอยู่กับเพื่อนเลยด้วยซ้ำไปงั้นในนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่จะต้องคอยระวังนะคะว่าอย่าให้เกิดขึ้นนะคะควรที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนของลูกให้มากที่สุด แม้ว่าเขาจะอยากคบเพื่อนแบบไหนเนี่ยเราก็อนุญาตให้เขาคบแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราก็ชวนเพื่อนๆของเขานะคะมารับประทานอาหารหรือมาทำกิจกรรมที่บ้านแล้วเราคอยสนับสนุนดูแล พอหลังจากที่เพื่อนเนี่ยเข้ามาที่บ้านเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสจะได้สังเกตว่าเพื่อนของลูกนะเขามีนิสัยเป็นแบบไหนที่จะรวมกลุ่มกันชักชวนกันไปทำอะไรทำให้เรารู้ข้อมูลมากขึ้นเวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปติดต่อเพื่อนเขาได้อีกอย่างหนึ่งพอเราทำความรู้จักกับเพื่อนลูกแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็จะได้มีโอกาสไปรู้จักพ่อแม่ของเพื่อนลูกด้วยสามารถที่จะแลกข้อมูลกันได้พอเวลาเกิดอะไรขึ้นระหว่างลูก ของเรากับลูกของเขาเนี่ยเราจะได้รู้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีถ้าเกิดว่าเราเจอในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาชวนกันไปใช้ยาเสพติดหรือว่าสนใจเรื่องเพศแบบไม่เหมาะสมนะคะอันนี้พอเจออย่างนี้แล้วเนี่ยจะต้องรีบแก้ปัญหาโดยด่วนเลยนะคะอย่าทิ้งไว้นะคะเราจะได้ช่วยเขาได้อย่างทันท่วงทีเราจะต้องหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ก่อนระงับสติอารมณ์ของตัวเองไว้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยๆคุยกับเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะฟังเขามากๆนะคะฟังว่าเขากำลังเล่าอะไรให้เราฟังกำลังสื่ออะไรให้เราฟังนะคะพอเราหลังจากที่เรารู้ข้อมูลตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเขานะคะค่อยๆพูดกับเขา ค่อยๆแนะนำเขาแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการสั่งเขาหรือบังคับเขานะคะแล้วโดยที่เราจะต้องให้ข้อมูลเขาพร้อมกับการให้ความรักและความห่วงใยบอกเขาว่าเรารักเขาบอกเขาว่าเราห่วงใยเขาแล้วก็บอกเขาว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อแม่จะอยู่ข้างลูกเสมออันนี้เป็นคำพูดที่ทำให้เด็กรู้สึกอุ่นใจที่สุดนะคะและจะคอยช่วยเหลือลูกอยู่ตลอดขอให้ลูกพอเวลามีปัญหาให้มาบอกกับพ่อแม่แล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะช่วยแล้วก็ให้คำปรึกษากันที่เราทำทุกอย่างดีหมดแล้วแล้วดูเด็กก็ยังไม่มีพฤติกรรมที่ยังคงก้าวร้าวหรือเปลี่ยนไปอย่างมากนะคะก็อาจจะมีความผิดปกติอะไรบางอย่างนั้นเราจะต้องพาเขาไปพบจิตแพทย์งั้นปัจจุบันนี้การพบจิตแพทย์เป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดปกติอะไรได้รับการยอมรับในสมัยปัจจุบันได้แล้วนะคะเพราะว่าการปรึกษาจิตแพทย์มันก็จะช่วยทำให้ปรับอารมณ์หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับยาที่ทำให้เขามีความรู้สึกดีขึ้นนะคะที่พ่อแม่ก็ควรจะลดความคาดหวังกับตัวลูกยืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่นแล้วก็ผ่อนปลนเขานะคะแล้วก็วางรากฐานของเขาให้ดีการวางรากฐานให้ดีเนี่ยก็คือความรักความอบอุ่นที่เราให้กับเขานะคะเมื่อไหร่ที่ลูกเกิดปัญหาถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านเราให้ความรักความอบอุ่นเขาเป็นอย่างดีเขาจะคิดถึงบ้านมาเป็นอันดับแรกแล้วเขาจะวิ่งกลับเข้ามาที่บ้านเพื่อที่จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาผ่อนคลายมากขึ้นมาหาพ่อแม่ที่เป็นน้ำเย็นเพื่อจะทำให้เขารู้สึกเย็นแล้วก็สดชื่นนะคะงั้นพ่อแม่ควรที่จะเป็นน้ำเย็นให้กับลูกนะคะให้เขามีความรู้สึกเขาได้มีน้ำเย็นส่วนตัวอะไรที่เขาทำดีแล้วเราก็ชมเขาอะไรที่ไม่ดีก็ควรที่จะเข้าไปแนะนำเขานะคะแต่ใช้วิธีการแนะนำอย่างละมุมละม่อมแล้วก็คุยเขาด้วยความรักความเข้าใจนะคะอย่าดูถูกเขาอย่าพูดในแง่ลบในสิ่งที่ไม่ดีของเขารักแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะรักอย่างเดียวถ้าไม่เข้าใจเด็กก็หนีเหมือนกันนะคะ